ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าวันเสาร์ห้าวันเสาร์ห้าเนี่ยคือวันเสาร์ข้างขึ้นหรือข้างแรม5 ค่ำเป็นวันแข็งจะทำพิธีอะไรที่กับเขาเรียกว่าพุทธาภิเษกลงอักขระวิทยาคมหรืออะไรพวกนี้จะดีนี่ถ้ำพญานคร เรามาอุทยานเขาเขาเรียกว่าเขา300 ยอด เป็นถ้ำพญานครที่มีองค์เสด็จพ่อร.5ท่านมาทำนะแล้วก็พระมหาสวรรค์ทับพาอะไรไว้ ก็เป็นที่ที่ควรที่จะมาท่องเที่ยวแล้วก็มากราบสักการะบูชา วันนี้เราจะไปทำพิธีข้างบนข้างบน เดี๋ยวเราจะเนี่ยดูยันเนี่ยฮะดูยันนะ เป็นเสื้อยันนะเสาห้านะฮะ ก็สำหรับทุกคนคือ
ไม่ใช่ว่าจะมีกันได้ง่ายๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปเจอข้างบนนะฮะเจอข้างบน สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ห้าวันเสาร์แรม5 ค่ำก็ตรงกับวันที่5 ธันวาคมก็ไปตรงกับพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่9เป็นวันที่เขาเรียกว่าเรามาบูชาสถานที่อย่างนี้ก็คือที่ถ้ำพญานคร วันที่เสาร์ห้าทำพิธีพุทธาภิเษกดีอย่างเดียวแต่ห้ามทำขึ้นบ้านใหม่ห้ามทำวิวาห้าม เปิดกิจการหรืออะไรใหม่ๆเพราะวันเป็นวันแข็งเดี๋ยวก็แตกหักกันแต่ถ้าลงวิทยาคมหรือที่เรากำลังทำพวกนี้เขาเรียกว่าเลิศพูดง่ายถ้าลงของลงอะไรไปพวกนี้ไม่มีเสื่อมไม่ต้องรักษา เพราะว่ามันจะรักษาในตัวมันเป็นวันแข็งมากแล้วก็แข็งที่สุดแล้วเราก็เดินทางกันขึ้นมาในสถานที่อย่างนี้ด้วยความยากลำบากเนี่ยไปกลับ4 ลูก 4 ลูกแล้วทุกคนมาแล้วบางคนก็มา 4-5 รอบแล้วผมรอบที่8แล้ว ก็ต้องมีนัยยะว่าทำไมผมต้องมา นั่นเนี่ยผมต้องมาเพราะว่ามาทำบารมีที่นี่เป็นแหล่งที่ทำบารมีที่จะไว้ เขาเรียกเพิ่มพูนสรรพวิชาอะไรต่างๆแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็จะทำอันนี้ก็จะเป็นพระขันดาบฟ้าฟื้นอะไรต่างๆพระยันเสาห้าแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลใบสีมีอะไรมีทั้งหุ่นพยนต์มีทั้ง มหากุมารทองแล้วก็ของที่จะบวงสรวงบูชา คือเสาห้าไม่ได้มีบ่อยๆแล้วมาตรงกันพอดีแล้วก็ความศรัทธาของคนยิ่งหายาก แล้วทุกคน ต้องศรัทธาจริงทุกคนมีปัญหาทุกอย่างหมดแต่จะศรัทธาระดับไหนที่จะข้ามเขาไปกับ4 ลูกเพื่อมาสักการะบูชาเพื่อมาเขาเรียกว่าระลึกถึงคุณความดีของในหลวงเสด็จพ่อร.5 ร.9และบูรพกษัตริย์ราชแล้วก็องค์เขาเรียกว่าอัฏฐาจารย์ต่างๆที่มาฝึกปฏิบัติมีอัฐิหลวงพ่อเงินวัดวันคารท่านก็อยู่ในนี้ ท่านมาปฏิบัติอยู่ในนี้ และพระอาจารย์ของหลวงพ่อเงินเนี่ยก็คือสมเด็จพระจันทร์โตเพราะฉะนั้นเราก็จะระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็บูรพกษัตริย์ธิราชเจ้าอย่างเช่นวันนี้เป็นวันเขาเรียกว่าก็ถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ทุกราชวงศ์ถึงร.5แล้วก็ทุกราชวงศ์ถึงพระเจ้าตากสินด้วยระลึกถึงรากเหง้าของเรา ก็ขอให้ทุกท่านได้ซึมซับมาพลังบารมีที่เราได้ ได้สะสมไปถ้าซึมซับไม่ได้ก็เมื่อไหร่ถ้าเจอพวกเราก็จะเฮงถ้าเจอพวกเราก็เฮงแล้วเนี่ยที่อยู่ในเนี้ยเพราะอะไรวะเพราะความเฮงเนี่ยผมฝังไว้อยู่ในตัวทุกคนแล้วไม่มีถอยด้วยสาบไว้เลยว่าให้เฮงรวยแล้วก็ปัง ไม่มีโดนของไม่เชื่อลองทำดูได้เราดูเข้าตัวทุกคนหมดถ้าสมมติว่าทำใส่คนที่ปลุกเสกในเสาห้าไม่ได้ท้านะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของวิชา แต่ถ้าทำดีด้วยโอ้โหดี100 เท่าเลยเพราะนั้น แนะนำให้ทำดีกับพวกผมเยอะๆ <laughs> โอเค สาธุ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 
ยัง